จอดได้ปะวะ ทางเดียววะ ลงก่อนไปเดี๋ยวเดี๋ยวลงกันยากลงก่อนเลย ต่อลงก่อนก็ได้ โบลงเปล่า นอนไปงั้นนอนไปเดี๋ยวพี่ไม่ดับรถเครื่องก็ได้ไปนอนไปในรถลอยรถก็ได้ เดี๋ยวพี่ลงไปคุยธุระแป๊บ สวัสดีครับ แป๊บนะแป๊บนะพอดีขับรถยนต์มาให้เพื่อนขี่มอเตอร์ไซค์มาให้ พอดีจะไปกางเต็นท์แต่จะเอารถมาทิ้งทำ ชามปรับองศาองศาชามดูเม็ดดูอะไรหน่อย GPX drone นะครับรอสักครู่ ต่อลงต่อลงฝั่งนี้ป่ะล่ะ เปิดไปโดนอะไรป่ะเออเออ พี่ลงไปดูรถแป๊บ จุ่งมาถึงสักพักละผมให้จุ่งขี่มาให้ให้เพื่อนขี่มา อยู่ไหนกันเนาะ ครู่นะครับ สักครู่นะครับ พี่จาพี่จา อ้าวผมจอดรถไว้ตรงนู้น เข้าตรงไหนอ่ะ เขาเข้าตรงไหนกันนะ
ไลฟ์อยู่ปะเนี่ย
ไลฟ์ครับ สวัสดีครับ สวัสดีที่พี่จ่าทีเจทีครับสวัสดีพี่เอกรามอินทราครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีนี่ใครพี่
ช่างมือหนึ่งครับ
ครับครับเอามาลื้อกันเลยนี่น่าจะยังไม่มีใครลื้อนะเนี่ยหรือว่ามีคนไปซุ่มรู้แล้วลื้อแล้วก็ไม่รู้
อันนี้เราก็ยังไม่รู้ครับนะครับ
อันนี้แกมาดูเฉยๆพี่ไม่ได้ทำอะไร
เอาดูเฉยๆก่อนนะ
ครับ
เดี๋ยวเราดูกันก่อนก็ได้
ครับ
ครับ
เพิ่งมาถึงอ่ะ นี่ผมให้จุงขี่มาให้ ของเต็มรถเลยจะไปกางเต็นท์
อันนี้คือไลฟ์ที่เราเรากำลังจะแชร์ลงเลยใช่ไหมครับ
ผมส่วนตัวผมเดี๋ยวก็คงมีคนน้องๆแชร์กันไป
อันนี้ส่วนตัวก่อน นะครับ
เราอยากรู้ก่อนเนาะพี่นะ อยากรู้ว่ามันเป็นยังไง
ก็ อันนี้นะครับก็ทาง ที เจ Team เนี่ยก็ได้ได้โจทย์มาจากทาง
ครับ
GPX ครับ
ครับ
นะครับก็ GPX เนี่ยจับมือกับ เอส วาย เอ็ม ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่
นะครับก็สร้างมาเป็นสกูตเตอร์พรีเมียมออกมานะครับ
ครับ
มาขายในเมืองไทยนี่แหละนะครับ ที เจ Team เราก็มีช่างมือหนึ่งในด้านด้านรถออโต้นะครับก็คือพี่เอกรามอินทราคนนี้นะครับก็จับมือกันนะครับ เดี๋ยวเราลองคุยกับพี่เอกเลยดีกว่าครับว่าพี่เอกเมื่อกี้เป็นลองแล้ว
ครับ เดี๋ยวพี่จ่าถามดีกว่าออโต้ผมก็ไม่สันทัดมากพอได้แต่มันไม่ลึก
อ่ะ ได้ครับ งั้นเดี๋ยวผมถามพี่เอกเนาะเมื่อกี้พี่เมื่อกี้พี่เอกไปลองมา
ครับผม
ข้อดีเรายังไม่พูด
อ่า
เรามาพูดข้อเสียกันดีกว่าในส่วนที่เราจะเพิ่มเติมให้มันมีสมรรถนะที่ดีขึ้นในการขับขี่เนาะพี่เนาะ
ครับ
อ่ะพี่พี่ลองเล่าหน่อยเมื่อกี้เจอเจอเจออะไรเป็นข้อเสียมั่ง
อ่าข้อเสียของเขาตอนนี้ก็คือรถ ค่อนข้างลั่น
ลั่นใช่ไหมพี่
ลั่นลั่นจัดเลยแต่ตรงเนี้ยเราก็ยังไม่รู้ว่าเป็นที่รถใหม่แล้วคลัตช์ยังไม่เกาะหรือว่าเป็นที่สายพานมีเครื่องน้ำมันมาหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
ออกมาก็มัน
อาการลั่นเป็นไงพี่
ก็คืออาการขี่ออกไปเปิดออกไปเนี่ยรีเลย์จริง
แบบปื๊ด
แต่เปิดกระทุ้งไปแล้วเนี่ยมันเออมันเหมือนกับมีเกียร์
อ๋อเหมือนมันยังไม่จับ
เกาะใช่มันเหมือนยังไม่เกาะไอ้ตรงนั้นเราก็เลยยังไม่ไม่มั่นใจก็คือ
อ๋อ
อย่างตอนเนี้ยเรามาแกะดูน้ำหนักเขาอะไรเขาเฉยๆว่า เออเขามีน้ำหนักมาเท่าไหร่อะไรอย่างนี้ แต่ตรงนี้เราอาจจะยังไม่บอกนะครับ เพราะว่าเรายังไม่ได้ชั่งน้ำหนัก แต่รู้สึกว่าเม็ดค่อนข้างจะเบา
อืม
อ่าตรงนี้
อืมจับอาการได้เลยใช่ไหมครับ
จับอาการได้ เพราะว่าจากที่หยิบหยิบหยิบจับจับมาเนี่ยเออเม็ดหน้าค่อนข้างจะเบา แล้วก็รูปลักษณ์ของรถโอเค ผมถือว่าสวยนะ
สวยใช่ไหมพี่
ใช่ใช่แต่ตอนนี้เรายังไม่พูดข้อดีของรถ
อย่างอย่างอย่างก็ใครๆก็รีวิวข้อดี
ยังยัง ใช่
เรามารีวิวข้อเสียแล้ววิธีปรับแก้กันดีกว่าใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
แล้วพี่พี่เอาไปลองเมื่อกี้ช่วงท้ายๆเป็นยังไงพี่แบบ
อ่าถ้าช่วงท้ายรถเลยเนี่ยช่วงปลายของเครื่องยนต์เนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวคืนนี้หรือไม่ก็อีกวันสองวันนี้เดี๋ยวผมจะอัดเป็นวิดีโอไปให้ดูว่าตัวเลขมันมายังไงเดินเอื่อยหรือไม่เอื่อยกลางเดินยังไงในรถ standard
ผมฝากไว้เลยนะผมฝากไว้ก่อนนะเดี๋ยวผมไปเที่ยวก่อนเอารถมาทิ้งไว้ให้พี่ก่อน
ได้พี่ ครับ เป็นรถ standard ที่ยังไม่ได้แตะต้องเลย
ออกจากร้านมาเลย
ใช่ครับ เพราะว่าที่จะไปลองลอง
แล้วมานี่เลย
<laughs>
ไปขับดูคืนนี้หรือว่าไม่พรุ่งนี้
ไม่ไม่ผมผมพี่ไปลองแล้วกันหมายถึงว่าพี่เอาไว้ลองก่อน
ใช่ครับ
อืม
แล้วก็ตรงนี้แหละเดี๋ยวเราไปไปดูก่อนว่าเขาจะวิ่งดียังไงเป็นยังไงกลางตั้งแต่ศูนย์ออกไปเนี่ย
ครับ ครับ
ค่อยมาดูแล้วก็หลังจากนั้นทำอะไรเสร็จแล้วเป็นวิดีโอหรือว่าทำเนี่ยนะทำคลิปให้เพื่อนๆดูก่อน หรือ
ครับ
อืม
ว่าให้พี่จ่าดูไว้ก่อน
ใช่ครับอ่าได้ครับ
ว่า เออให้พี่รถเดิมมันมาอย่างนี้นะแล้วเดี๋ยวลองมาไล่เม็ดขูดชามเพื่อสมรรถนะเขาดูว่ามันจะแก้ไขหรือจะให้มันดีขึ้นได้ยังไง เราจะมาดูจุดตรงนั้นว่าเออเฮ้ยมันเทียบกับอะไรได้บ้างไหมหรือว่ามันใกล้เคียงกับของอะไรยี่ห้อไหนบ้าง
อืม
ลองนี้เลยเราค่อยมาดูกันว่ามันจะ
อื
work หรือไม่ work
ม ครับ
ครับผม
แบบเปรยเปรยนิดๆได้ไหมว่าแนวทางพี่แบบจะเป็นไงมั่ง
อ่าแนวทางผมคือผมจะยืน concept ลายเส้นของผมอยู่แล้ว
ครับ
จะขูดร่องกดหน้า ดูพวกสปริงดูพวกตุกติกตรงนี้
อืม
แต่หน้าสัมผัสสายพานของผมจะยืน concept เดิมคือโรงงานเข้ามายังไง ผมจะไปแบบนั้น
แต่ขออนุญาตอุบไว้ก่อนว่าตัวเลขสูตรเราจะเป็นยังไงนะพี่เนาะ
ใช่ครับ เพราะตรงนี้ต้องขออนุญาตศึกษาและวิเคราะห์เขาไว้ก่อน
ครับ
ส
ว่า มันก็ใหม่สำหรับเราใหม่สำหรับทุกคน
step นี้เหมาะกับผมใช่ไหม
stage นี้เหมาะ
<laughs> รู้ทางผมอยู่ใช่ไหมผมชอบแบบไหนน่าจะผมจะน่าจะเหมาะกับพี่เอก
ใช่ครับก็ ใช่ครับก็เราเรารู้ทางกันอยู่แล้วครับว่ารถ
อืม
Gpx ที่ที่ concept ของ เอบี Bike Shop เนี่ย
ของผมเนี่ยครับ
ก็จะจะเป็นเน้นใช้งานเลย
ครับ
ใช่
ออกทริปนะครับ
อืม
ทริปด้วยประจำวันด้วยคือขี่ไปทำงานด้วยนะผมอะ
ใช้งานชีวิตประจำวันเลยคือ
ใช่ครับ
ทำงานประจำด้วย
คือคือคนคนทุกคนน่ะไม่ว่าจะเป็น Messenger ส่งของ foodpanda อะไรแล้วแต่เนี่ย สูตรนี้ได้เลยมาได้เลยนะครับตรงนี้
อืม
อันนี้ก็ขออนุญาตลองก่อนแต่ผมยังไม่การันตีหรือยืนยันว่าเอ้ยมันผ่านหรือไม่ผ่าน
ใช่ครับ
ยังไม่มีใครรู้อะตอนนี้เหมือนกันใช่ไหมเพราะเองก็ยังไม่มีใครลอง
ใช่ครับเพราะว่าตรงนี้โจทย์โจทย์เราต้องแก้ไขของเขาก่อน หรือว่าต้องดูข้อโจทย์ โจทย์ของเขาก่อนว่ามันมายังไง
หามันก่อน
ใช่ เราต้องหาคำตอบของมันให้ได้ก่อน เพราะว่าอยู่ดีๆไปบอกว่าเว้ยผมทำแล้วต้องวิ่ง อันนั้นยังนะพี่พี่
<laughs> ผมผมเข้าใจผมเข้าใจ
ครับผม
ครับ
ครับ
เราไม่ได้คาดหวังว่าจะต้องได้ตัวเลขมากที่สุดหรือมากขนาดไหนแต่เน้นสมรรถนะในการใช้งานว่ามันต้องดีกว่า
อ่า
ไอ้คิดก่อนเนี่ย
เดิม
ใช่ครับ
เหนื่อยคนคิดก่อนเนี่ยเหนื่อย
ครับ เหนื่อยครับ
ใช่
เหนื่อยกว่าจะเจอมันอะ
นะฮะ
เผื่อมีใครต่อยอดได้ดี
ยังไงก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆด้วยครับไอ้ตรงนี้สำหรับเดี๋ยวเรามาดูหรือว่าพี่จ่าจะดูตัวรถเลยไหม
ได้ อ่ะดูหน่อยก็ได้พี่จ่าผมฝากพี่จ่าไลฟ์ดีกว่าเผื่อพี่จ่าน่าจะเก็บรายละเอียดได้ดีกว่าผมพี่
อ่ะเรามาดูตัวรถกันดีกว่า โอ้โห นะครับ
อ่า
จ่าคุยเลยก็ได้
อันนี้ผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันพี่จ่าก็ไม่รู้เหมือนกันพี่จ่าต้องถามผมด้วยนะ
ใช่ครับ
ผมไปให้เห็นตอนเอารถออกมาผมไม่ได้ขี่ด้วยนะขี่แค่ลงจากร้าน
เดี๋ยวผม ครับผม
แล้วก็ให้เพื่อน
พี่คล่อมรถแล้วพี่เป็นยังไงอ่าถาม feeling พี่ดีกว่า
อ่าจากการขี่ ออกตัวค่อนข้างรีเลย์
ครับ
แล้วก็ อย่างที่บอกครับเหมือนคลัตช์ลื่นหนึ่งอย่างสอง การขับขี่หรือท่านั่งผมว่าโอนะ
ถ้านั่งดีเลย
ท่านั่งดี
ไม่น่าจะเมื่อยนะพี่นะ
ไม่น่าเมื่อยครับแล้วก็แต่การรับแรงกระแทกหรือรูปทรงการเข้าโค้งอะไรตรงนั้นผมยังไม่รู้เพราะว่าตอนนี้ขับได้แค่สั้นๆตรงบ้านผมถ้าเพื่อนๆคนไหนที่เคยมาร้านผมหรือเคยมาลองรถหน้าบ้านผมจะรู้ได้อยู่ประมาณห้าสี่ห้าสิบเมตรเอง
ครับ อืมครับ
แล้วก็จะเจอลูกระนาดแต่ตะกี้ลองโดดลูกระนาดแล้วก็โอเคนะไม่แกว่งมาก
ไม่แกว่งใช่ไหมพอได้นะพี่
ใช่ครับ ถ้านั่งดีแฮนด์ดีตัวจริงไม่เหมือนในรูปนะเพื่อนๆตัวจริงไม่เหมือนในรูปตรงที่ว่าหนึ่งสีสดมากสอง ไม่เพียวไม่เล็ก
เมื่อกี้เมื่อกี้ก่อนมา
และก็ไม่ใหญ่
ไม่ใหญ่เกินไป
ไม่ใหญ่เกินไป
ก่อนมาไปดูหน้าเฟซผมได้ผมถ่ายเรียงคู่ที่บ้านมีไงมี พีซี
อ่าหลายคันเทียบกันเลย
เอ็กซ์ มีเอ็น แม็กผมจอดเรียงไอ้นี่อยู่กลางดูทันสมัยหน้าตามันมีความคมมากกว่าอย่างเห็นได้ชัด
ใช่ ใช่ครับ
แล้ว
ก็
ครับผมอ่ามีอะไรเพิ่มเติมครับ
ยังไงพี่ ผมก็ว่ายังโอเคตรงที่ว่าดิสหลังมีดิสหลังมาให้หน้าหลัง
นี่นะฮะ
ใช่ถ้าเพื่อนๆจะไปแปลงเป็นดุมหรือติ๊กลวดปวดหัวนิดนึง
ยากยากหน่อยใช่ไหมพี่
ยากนิดนึงเพราะดุมกลางเขาค่อนข้างหนีศูนย์กลาง
อ๋อมีการหนีศูนย์นะฮะ
ใช่ครับ แข็งคล้ายๆ ยาดีที่เพื่อนๆเคยสัมผัสกันมารถบ้านเรา
แค่คล้ายเนาะ
แค่คล้ายนะครับไม่ถึงกับเหมือนไม่ถึงกับเหมือนผมมองว่าไม่ถึงกับเหมือน
อ่าเราก็ไม่รู้เป็นยังไง อ่า
ตัวท่อกรองเขาเพิ่งเห็นเหมือนกันนะเนี่ย
ท่อกรอง
อากาศดูดจากข้างบนไอเย็นดูดจากข้างบนลงมา
ดีไหมพี่ไอเย็นดูจากข้างบน
ผมว่าโอนะหนีน้ำหนีอะไรได้ด้วย
อ๋อ
เพียงว่ามันอาจจะดู มีท่ออะไรนิดหน่อย
ครับ
น่าจะเป็นท่อไอไอเย็นน่ะไอดีเข้า โดยรวมผมว่าโอนะ
เทียบเทียบกับราคาเปิดตัวเนี่ยหกหมื่นสองใช่ไหมครับ
หกหมื่น
หกหมื่นห้าพันเก้าร้อยแต่เขามีกิฟต์สามพันลดให้
มีโปรอีก
อืม
ก็ถ้ากำเงินไปหกหมื่นสองพันเก้าร้อยอ่ะก็คือฟรีพรบทะเบียนคือเอาเราเอารถกลับบ้านได้เลย รถเริ่มกระจายตามศูนย์แล้วนะรถมาแล้ว
แล้วทีนี้พี่เอกเนี่ยจับรถออโต้มาเยอะพี่ลองแบบว่ามองที่ว่ามันน่าจะแบบว่าทำตลาดหรือแบบโดนใจคนไทยไหมแบบทรงอย่างนี้ได้ได้ราคาเนี้ย
ถ้าราคานี้ผมว่าได้ระดับหนึ่งแล้วนะแต่ตอนนี้จะตอบโจทย์ตรงที่ว่าสมรรถนะเขาโอเคชุดสีแน่น
ครับ
แน่นแน่นเพื่อนๆแน่น
แน่นดีใช่ไหมฮะ นี่เขย่านะไม่มีปกปากปกปากนะฮะ
เขย่าให้ดูเลยครับไม่มีกองแก๊ง โอเคตรงนี้ผมถือว่าผ่านชุดสีเขาค่อนข้างแข็งแรง
ครับ
เบาะเบอร์เปิดมาแต่ผมใจมากเลยตรงนี้
ยังไงครับ
นี่ครับ
นี่ถังน้ำมันเดี๋ยวหมุนให้ดู
ผมใจมากเลย
วันนั้นพี่จอนไลฟ์พี่จอนเขาก็ไม่รู้นะคือมันอย่างนี้จริงๆมันบิด
ต้องหมุนมา
ต้องทำไงนะ
มันบิดแค่นี้มันไม่ต้องไปจับอย่างนี้หมุนนะพี่นี่แล้ววางลงไปเลยไม่ต้องไปหมุนตัวมันบิดแค่นี้มันล็อกเลย
อ่า ใช่ครับ
จบเลยครับบางคนยังไปหมุนอย่างนี้อยู่ตอนจะใส่นะ
อืม
ไม่ต้องจับนี่เลย
ไม่ต้องจับไม่ต้องจับเลย
นะฮะ
ใช่
ครับวางไว้เฉยๆแล้วก็บิดผมทำคลิปไปแล้วแต่ผมยังไม่ได้ลง ผม
เจ๋งเจ๋ง
อืม
ทำคลิปตอนออกจากร้าน
ตัวนี้เจ๋งเจ๋ง
อันนี้เจ๋งอันนี้เจ๋ง
ให้มาดีให้มาดี
เจ๋ง
ให้มาดี
เจ๋ง U-box ก็โอเคครับ
น่าเกลียดไหมถ้าถ้าถ้าเป็นอย่างนี้ถ้าถามใจพี่
หมวกเต็มใบลงได้เลยพี่
เต็มใบลงได้หนึ่งสองไม่น่าเกลียดมากสำหรับรถราคาแค่ หกหมื่นนิดๆ
หกหมื่นกว่าบาท
หกหมื่นสอง
หกหมื่นต้นๆ
หกหกหมื่นต้นเลย
ใช่ครับ
ครับ
แล้วก็ manual อันนี้ผมยังไม่ได้อ่านเพราะรถเพิ่งมา
เออคู่มือผมยังไม่
ผม ผมกับเพื่อนเห็นพร้อมกันครับ
ครับ
พี่จ่าเพิ่งเอารถมาให้ผม
ใช่ครับ
ผมก็เพิ่งลองขี่ได้รอบสองรอบเองยังไม่ได้รอบเต็มด้วยไอ้ตรงนี้ก็ยังรีวิวไม่ลึกมากเพราะวันนี้เราดูเผินไปก่อน
คู่มือเราไป
อืม
ใช่ครับหน้าไมค์ก็สวยนะพี่
นะครับ
ดูได้ไหมไง
หน้าไมค์พี่เมื่อกี้ลองเปิดดูขับดูก็โอนะ อ่า
หรูนะพี่นะ
หรูครับหน้าไมค์มองเห็นชัดอย่างสายตาผมยาวๆเนี่ยมองเห็นหมดเลย ถือว่าสวยโอเคอยู่มี off run ข้อเสียคือถ้ามี
ยังไงครับ เป็นไง
off run
เกิดอะไรขึ้นครับ
เราปิด off run สตาร์ทหมุนนะครับแต่ไม่ติด
ใช่
อ้าว
อ่า
รถพังครับเป็นไรเปล่า
รุ่นอื่นใช่ไอ้ตรงนี้ต้องระวังกันนิดนึงครับเพราะว่าบางทีเราเผลอปิด
อ๋อ
off run ไปแล้ว สตาร์ทไม่ติดแต่ส่วนใหญ่รถรุ่นมันที่เข้ามาของบ้านเราเนี่ย off run ปิดแล้วจะมันจะตัดหมดเลย
ปิดแล้วมันตัดเลย แต่ จีพีเอ็กซ์
ครับ
แต่ตัวนี้
ก็ทำอย่างนี้มาตลอดนะตัวก่อนหน้านี้ก็เป็นนะพี่เนาะใช่
ใช่แต่สตาร์ทติดสตาร์ทเข้าเบี่ยงทำงานแต่ว่ารถสตาร์ทไม่ติด
อืมอืม
อ้าวเลยไฟออกขาตั้งด้วยไม่ตัดเซ็นเซอร์
<laughs> ขาตั้งครับ นี่นะครับ
โอเค
เสียงเสียงท่อเสียงท่อเป็นไงพี่
นุ่มๆเพราะว่ามันเป็นเสียงท่อเดิมๆครับ
ใบสั้น
ใบสั้น
ใบสั้นสั้นกับนี้
มันเหมือนท่อของอ่าสกูปปี้ ใกล้เคียง
อืมใกล้เคียง
อ่าใกล้เคียงใกล้
ใกล้เคียงใกล้
นะครับ
เคียงใกล้เคียงใช่
เคียงนะแต่ไม่ใช่ของสกูปปี้ใกล้เคียงทรงเล็กๆกะรถร้อยห้าสิบ ก็ตอนนี้ก็ดู จี พี เอส เข้าไปก่อนนะครับเพื่อนๆว่ามันจะไปได้ยังไงถ้าเขาเฟ้งหินถามทางมาดีอ่ะ ตลาดมันเดินได้อยู่แล้วสีสวยค่อนข้างสวยเลยผมว่าสีสวยเลย หน้าไมค์สวยแต่ผมยังไม่รู้นะครับว่าลูกเล่นหน้าไมค์เขามีอะไรบ้างตรงนี้
ก็เดี๋ยวค่อยดู
ขอรอ
ยังยังไม่ได้
กันดูกัน
ศึกษาและรีวิว
ลองปรับ
ต่อไป
ไปก่อนเพราะมันมีปุ่มแมนนุ่งไอปุ่มปรับปุ่มอะไรได้เหมือนกันเนี่ย
เดี๋ยวเอาคู่มือลงมาให้ให้เด็กพี่ไปเอา
ใช่ ไอตรงนี้ผมขอศึกษาก่อนนะครับเพราะตรงนี้
อืม ครับ
มันยังใหม่สำหรับผม
เดี๋ยวพี่เอกรามินทาอาจจะรีวิวอีกรอบหนึ่ง
ใช่
นะ
จัด
ครับอาจจะ
ครับเป็นส่วนตัว
ไปเลยพี่จัดลงเพจพี่ไปเลยเดี๋ยวผมมากดติดตาม
ขอรีวิวเป็นส่วนตัวอีกทีหนึ่ง
ครับ
ใช่ครับ
นะฮะ
วันนี้ก็ขอแค่นี้ก่อนแล้วกัน
แค่นี้เนาะ
ฝากเพื่อนๆพี่ๆด้วยครับ
นะครับ
ครับ
นะครับ ครับ
ฝากไว้ด้วยพี่อ่าเดี๋ยวผมฝากพี่เอกไว้
ฝากด้วยครับแล้ว แล้วก็นี่
พี่จ่า
ครับแล้วก็พี่เอกรามินทา
พี่จ่าเขาเขาจริงๆคนไม่ค่อยรู้ว่าเขา
จับมือกันครับ
ทีมเดียวกันเขาเป็น
จับมือกันครับ
นะครับ
ทีมเดียวกันมาก่อนตั้งแต่อีพวกอีแกน
เขาเคยมาทำรถอยู่กับผมตั้งแต่สมัย
<laughs>
สมัยนูโวนานนานแล้วครับ
โอ้หลายปีแล้วนะ ใช่ครับก็เลยมีการรู้จักกันมาตรงนี้มาก่อน
ครับ ใช่ครับ แล้วก็ผมเองก็มั่นใจครับว่าของพี่เอกรามินทาเนี่ยก็ไม่แพ้ใครครับ
ผมก็ผมก็แอบติดตามพี่อยู่
ใช่ครับถึงอาจจะไม่ได้เร็วที่สุดแต่ก็คงไม่ขี้เหร่
ครับ
น่าจะใช้งานโอเคอยู่ครับ
ผมว่าน่าจะเหมาะกับผมใน step ของพี่ผมไม่ได้แบบเอาไปแข่งกับใคร
ครับครับ
เน้นใช้งานเน้นแบบทิปเน้นอัตราเร่งดีๆผมผมชอบอย่างนั้นก็ฝากเป็นโจทย์ไว้
ครับ
ได้
ครับ
ก็
ครับพี่
ฝากติดตามด้วยนะครับก็ทีเจทีมนะครับ
โอเคครับเอาเดี๋ยว
แล้วก็พี่เอกรามินทาครับผม
ครับผม
เดี๋ยวคืบหน้ายังไงเดี๋ยวพี่เอกก็ลงในเพจของพี่เลยก็ได้นะครับใน YouTube ของพี่พี่จัดไปเลย
ได้ครับได้ครับ ยังไงก็ฝากพี่ๆเพื่อนๆเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ
ผมคาดว่าน่าจะดี
ครับ
<laughs> ขอบคุณครับพี่เอก
ครับ
ครับสวัสดีครับ เดี๋ยวผมจะไปเดินทางไปเที่ยวต่อ ดีให้ให้เพื่อนขี่มาเมื่อกี้วุฒิถามว่าสุดปอกยัง จะบอกว่า
ยัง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 
สุดปอกอะไรผมผมขี่รถแค่ลงจากร้านแล้วผมให้ต่อไอ้ต่อน้องในกลุ่มอะ
ยัง
ลงไปจัดการไอ้นี่มาให้เอ่อ
ดูดิมันจะหายลั่นไหม
ไป ให้ต่อไปขี่รถกลับมาบ้านให้แล้วก็จุ่งเนี่ยเขาจะไปกางเต็นท์กับผมเดี๋ยวผมจะไปโคราช ไปกางเต็นท์ก็เลยฝากรถกับพี่เอกเขาไว้ยังไงเดี๋ยวมีความคืบหน้า
สวยจี๊ดจี๊ด
ฝากติดตามพี่เอกกับทีเจทีมเดี๋ยวเห็นแน่นอนเอาไปลองได้เลยพี่เต็มที่เลยครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีฮะเดี๋ยวคืนนี้ไปเที่ยวก่อน